สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ นี่ครับได้เวลาหาอยู่หากิน นี่ครับ มีเถียงหน้าตาอากาศไผ่วุ้ขึ้นในการนะครับ อยู่หน้าผาพอดีเลย อยู่บนภูเขาด้วยครับนี่ เหมือนเดิมนะครับ ที่มาหาของป่าเคยปั๊บ พามาตะกี้ว่าให้หน้าเพิ่นพาไปครับ กับเสพใส่ นี่เบิ่งบรรยากาศมันกำลังจะเริ่มแล้วครับ เริ่ม สิลงภูลงเขาได้บาทที่นี่ กับบรรยากาศหนาวๆคือเก่าครับ ยอดภูนี่ครับเป็นรูปภูเลย บอนที่ผมเคยมาหาปูเอ็นแหละครับ ลงไปข้างล่างล่ะประมาณจะ หลายกิโลอยู่ดอก ถามเพิ่งครับผมเอาผู้ใดซุมไห้เนาะทางผุดก็ควรอุ้มอุ้มอุ้มอยู่ นะครับ คืออย่าหลงทางบ่อย่าจุด ให้รู้ว่าอยู่ตรงนั้นครับผม นี่นะครับ เอาแต่ยางลงมาได้หน่อยเองครับ ก็เริ่มปวดขาแล้วเนาะบาดที่นี่เซฟเอ้ย โอ้ นะครับ ครับเบิ่งชุด พร้อมแล้ว ของปลายังเอาเบิดครับผม ครับเห็นแล้วครับของปลา แต่ว่ามัน แก่แล้ว <laughs> ต้องหาหยอดอ่อนๆครับผม วิวดีใช่ปะ นี่ครับมีแท็กสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เด้อทางพี่ครับ นี่เซฟ เริ่มก็คือเริ่มปวดขาไว้ใช่ปะ <laughs>
ได้นี่อุ้มหวกเลย
โอ้ มื้อนี้เป้าหมาย หายังก็ครับ
หายรอ
อีหลอก แล้วก็อีไล่
นี่เราอยู่หวกอยู่หวก ใส่มือเลย เราบอกไปว่า
นี่ยัง
ต้นผักหวาน
โอ้ต้นผักหวานพร้อม
หาบ่เห็น
ท่อปลาปากเนี่ยมันอยู่น้ำพุแบบที่นี่
ไปบ้านเอาลงมา
นี่ครับ โอ้ มี <coughs> โอ้ <coughs> ครับโทษ <coughs> โอ้มัน บ่ลงไปขายบ่ห้องเนี่ย มันปลาครับผม
ทำพยาบาลก่อน
โอ้คือจีบได้ปะนี่น้ำบึกนะครับหนาผากับมีน้ำต้นยางปลูกไว้เบิด <laughs> โอ้ย นี่ กินผักกินหญ้าไปนำก้นแล้วครับ ผักยังเอา สมนะครับเนี่ย ใช้ชีวิตแบบคนป่าครับ กินผักกินหญ้าไปนำก้น สมครับ เชี่ยสมลมครับผม เสียบโซ่ก็ดูได้เลยตัวนั้น
หนึ่งลำแล้วครับ
หนึ่งลำแล้วครับผม นี่แหละ
หนึ่งลำแล้วหนึ่งลำ
ของป่า เขาเรียกอะไรนะ
อีลอก
แล้วอีไลอะไร
อีลายยังไม่เกิดเลย
บอก
มันคนละชุด
ตอนนี้ลอกก่อนครับผม
ของมันอยู่
ก็อย่าลืมพกน้ำเสียบได้พกน้ำมาอยู่ของเจ้า ครับต้องพกน้ำมาน้ำพร้อมเด้อลงกำลังลงเรื่อยๆครับผม โอ้ก็พากัน นี่แหละครับ ลงตอนลงว่าเท่าไรครับตอนขึ้นที่ ห้องโอกรถไฟกระเดย
ยังไม่ได้ทั้ง
ครับ เอาตายครับผม เฮ้ย ตอนลงไม่มีปัญหาครับผมแต่ตอนขึ้น จะได้เห็นอันเซฟไส้อาปากหรือว่าหูปากกันแล้วครับ โอ้ยคือว่าก่อนขึ้นยังหาคือสิขึ้นมาคนละทางบ่ คือเขาบ่ได้ขึ้นมาทางเก่าบ่ โอ้ สุดยอดครับผมนี่แหละในถุงก็มีแต่ น้ำด้วยครับ หน้าเพิ่นนั่น ไป หาก้อนแล้วครับเพราะว่าญาติบ่ได้อีหลอกกับเมียเพิ่นไปหา นี่นะเพิ่นเลยเดินทางก่อนแล้วครับผมคอย หาไปเรื่อย
ได้บ่ได้อีรอ คนเกี่ยวกวนเพิ่น เข้าไปอยู่เว้ยแต่ผมก็กลับมา
หน่อย
ต้นที่
จะพาไปหาก็ได้ตอนกลับเนี่ย อีหลีพักน้ำ ไปพาไปหาแรงมันเลย อยู่คำเลาะกับอยู่ดงศาสตร์หลาย
พอแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้ว
พอดีพอสิพาแวะไปพร้อมแม่นๆพอดีไปหาโคกหน้าบางหอยพร้อมอีหลอกอีไล่ ด้วยกัน พอแล้วครับ นี่ครับ ดอกอ่อนๆ พอดีลวก โอ้ย นี่ครับ ดอกกระเจียว แต่ซุมนี้มันจะแก่แล้ว หลายดอก นี่ อีกพันธุ์หนึ่งครับผม เป็นพันธุ์ดอกแดงเด้อ ดอกขาว ต้นซานี่ก็อยู่สูงของต้นซานี่ โอ้ มันแก่แล้วครับ นี่แหละครับ บรรยากาศร่มรื่นดี ฟังเสียงนกเสียงแมงฮ้องครับผม หลอกกินลายก็ใส่เนาะ หาดอกกระเจียวก็ได้วะ ดอกกระเจียวยังหายากครับผม เห็นอยู่บ่เซฟ เห็นอยู่บ่อีหลอก เห็นแล้วบ่วะ บ่ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ พอแล้วครับ ดอกพอดีลวก ยังบ่แก่ปานใดครับ โอ้ย ขาดซ้ำ เดี๋ยวจะแก่หน่อยนะครับ เอาดอก ครับ ผมสิหมากต้นซาดต้นอิหยังก่อนนี่ครับ ผมสิไปเพาะปลูกไว้อยู่นาครับผม นี่ ที่เขา นี่ เอาไปเพาะไว้ครับผม ของป่า อ้าว เซฟไปทางไหนได้เซฟ อย่าหนีป๋าข่อยเด้อ ข่อยหลงทางนี่นี่ คือเป็นตานั่งบ่อนดีทางพี่ครับ พุ้น อะ คือได้การเห็นบ่นั่น
ลงไปต้องดีครับเดี๋ยว
เซฟมาปั้นไว้บนหาคือได้การเซฟ บ่เคยมาแกครับบอล หินไหม ครับหินเนี่ยบ่ก่อนไงแต่บอล
โอ้เหมือนเขาหมู่เขาไปนอนเลยครับเดี๋ยว เขาไม่รู้ นอนหา400เนาะ หามาหมู่หายิง บาง นอนก้อนหินสามคนเลี้ยงกันด้วยสวยอยู่ก้อนหินก้อนสูงเนาะ
โอ้ นี่ครับ แต่เขาได้พันล้านปีแล้วนี่หินแบบนี้
หาเบิ่งกันโลดบัด
เบิ่งหยัง
หาเบิ่งกันโลด ตอนเราไปสู้กันพุ่นละตอนจบ
ก็ไปร่วมกันพุ่นละครับ เสพเห็นแล้วครับ ดอกน้อยๆ บัดนี้มันขึ้นมาของไงอยู่ ดอกกระเจียวขึ้นมาของหน่อย
มันอ่อนดี
บ้าว ใช่นี่คือยังได้เห็นเด็กต้นอยู่ คือเศร้างื้อแห้งแท้ เออ <laughs> พุ่นละครับความหวังอยู่กับหน้าเพิ่นพุ่นละ <laughs> ไปหาอีหลอก เพิ่นสิหาของฝาก <laughs> เฮ้ยก็ได้บักหลายเนาะว่าซุ่มโปงหักก็มีเนาะมัน นะครับ
ความหวังดิ เออเดี๋ยวนั่นน่ะผมซอยฟันหัว
แม่เขา
เมื่อยปานนี้
แม่เขาไปเบิดแล้ววะ ใครไปจอดเฮียเพิ่นก่อนเนาะสั่งไว้ก่อน
โอ้มาอาจเมื่อยเนาะบ่หน่อยมองเนาะ โอ้บ่ได้เนาะ
มาซื้อเอารถไม่อยากไปหาไปขาย <laughs> มีหนังติ๊กได้ยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเรามาอัน
เขาเอิ้นปลูกป่า
นี่แบบลงพอทานทีเดียวใส่พยางให้คุณได้คุณสั้นคุณได้ ตลอด น้ำแบบนี้
เนี่ยเขาเอิ้นปลูก
เขาเปิดน้ำเราเปิดต้องแบกขึ้นไปเลย แบบเต็มมอไซค์หุ่นทาง ว่าไม่คือ
เอ้ย เซฟ ข้าหา เท้าๆวัด ห้อง <laughs> กลางป่าเลย โอ้ โอ้
มี
บ่พอบ่เฮาของป่าสาวงามๆอยู่กลางดง สิเฮ็ดจังไดเอาเห็น เออ
โอ้ยตอนนี้น่ะ
บ่ว่าแล่นหนีบ่โอ้ยว่าสิต่อยท้องเขาไป
นี่อยู่นั่งกินเห็ด
ถึงว่า
ไปก็บ่มีคนถือ อยู่ผู้เดียว
ว่าหมูปลามัดพอกันพบรักกันอยู่ อันนี้สะดอก
เห็ดนี่เว้ยอยู่เลยผู้ปี
บ่ได้เอาให้เขาเจ้าบ่ล่ะ
เว้ยผู้นำหาผู้เดียวผู้บ้านเอิ้น
ผู้ใดยิ้มสวยๆก็ให้ตัว
ว่าเรานั่นผู้นำหากันมันตลอดก็พยาบาล
เบิ่งกระตาเขาเจ้าตัวก็โอ้บ่ได้เฮ็ดตัวนี้โอ้ยมาสิแบ่งให้ก็ว่างตัว พบรักการหาเห็ดพ้อกันเนาะ
เอาเรื่อยเลยพวกนี้ผู้ปีนี่ ตั้งให้พยาบาล มันลงควงลงควงผู้เดียว <laughs> บ่จักทางไปทางมา
ขึ้นต้นไม้เลยพอบ่เหลียวพอสิเหลียวเห็นติ
โอ้ย
มันต้องเตรียมอุปกรณ์พลุหรือว่าอีหยัง จุดไฟแล้วมันควนขึ้น ตัววิธีการเอาตัวรอดการหลงป่า
เว้ยเนี่ยเรายายคุณยายเนี่ยเนาะคุณอยู่กลางพูดอยู่ทับกล้วยทางไงหรอก
<laughs>
ฝนตกพร้อมเนาะมื้อนั้น เราเปียกพร้อมเหมือนดังไฟอยู่ใต้ตารางเตียงหน้าไปคน ไปเอาไปเอา
<laughs> ดีแต่บ่แดดครับมื้อนี้คันแดดรู้บ่ ว่าเสียใจขึ้นไปเถียงแล้วอย่างนี้ <laughs> ว่า ซื้อเอาโลด กับละ50 บาทจะว่าไปตีวันแพงครับผมอีหลออีไล
ลำบากครับ
แต่ว่าเอาบรรยากาศซื้อครับผม
คันไปเอาเพราะสองปุ๋ยนี่เขาเว้ยได้ถิ่มขาขึ้น
เออ ขนาดผู้บ่ได้ลงไปข้างล่างเพิ่นได้เด้อนี่หาแต่เลาะใกล้ๆทางนิดหน่อย ตัวหน้าเพิ่นความหวังอยู่กับหน้าเพิ่นครับผมเพิ่นไป เพิ่นสิฟ้าวไปหานะ เพิ่นรู้จักเส้นทางยามคนหลงคน หลงป่านี่แต่เราได้ไปหาครับผม เพื่อเราเก่ง
เห็นแต่จะตูนนี่เว้ย ต้อมลงอยู่น่ะ
ไม่แม่นตาแม่นเป็นบิดแต่เฮามาหาเนาะ
โอ้ยคนบ้านนี้ไง
ดีแต่มันยังเหลือ มีภูเขาแล้วก็มีป่าให้พอได้หากินครับมีเห็ด เห็ดละโงกเห็ดหยังทุกอย่างเลย พื้นที่หากินพอได้ ลูกให้หลานได้ชมต่อไปเยอะคือสิมีไผมาบุกเบิกหรอกมั้งปลูกหยังบ่ได้ดอก หินป่านนี้รถไถ โอ้ยบ่ละ บ่คุ้มหรอกย่างเพื่อสิย่างขึ้นเทิงโน้นได้
น้ำอยู่ไปขายทำหมดนะเฮ้ย
เมื่อแหบหาบใส่กระตาขึ้นไปเท่าละอันมันบ่เว้ย เอาล้าจงป่าจงดงว่าจะเก็บเห็ดเก็บให้ลูกหลานให้เบิ่งตัว ผมก็ปวดขา ครับเลยบ่ คิดว่าสิบ่ลงไปเลิกดอก เดี๋ยวย่านย่าง เดี๋ยวได้ขี่หลังเซฟไส้ซะดอก เสียงนกก็ได้การนะครับ นกตามธรรมชาติ โอ้ยคือจะอยู่สูงเธอ
อยู่
โอ้
ปลาอย่าง มองเขาปะ ขึ้นมองเขาฟัง อย่างไฟคนตกตกแกน
ได้เวลาขึ้น แล้วครับปัจจุบัน กำลังขึ้นครับ โอ้ยบ่ได้ซ้ำต้อง เนี่ยจกเอาคุณครับ เป็นนาผา สั้นๆขึ้นบ่ได้ครับซื้อนี่ต้องเยี่ยนไปเรื่อยๆ นั่น
เนาะ
นี่ครับสิ่งที่ตามหาก็ได้เห็นแล้ว ยอดที่สอง ตั้งโคโมอยู่เนี่ย เขาเรียกอะไรนี่เซฟ
อีลอก
ลอกกระสัน
มันก็ดึงยากเหมือนกันดึงแกนนี่ ดึงมันเป็นขาตบเลย
บ้า <laughs> นี่เลยครับย่างกันอยู่พอ2
โอ้ย
โลเหรอ ได้2ยอดครับผม <laughs> โจดครับผมโจด พี่น้องผมมาพอจักจันครับ วันนัก4-5 ตัวเลยล่ะ นะครับจักจัน หลายตัวนึงต้นเดียว นี่ครับดอกกระเจียวเกิดได้ ซอกหิน โอ้ จักจันหลายเลยครับแต่ตัวน้อย โอ้แต่หลายต้นเลยตัวนั้น พอแกงเลยตัวนั้น
หายแล้ว
<laughs>
ไปข้อของยันหัวเรียงกันทุบลบดู
บ่โอ้ โอ้
อยู่บ่พอ
ยังบ่คุ้มทุนอยู่ดอกครับ50 บาทพอ <laughs> ซื้อโลด <laughs> โอ้มาฮอดนี่คิดว่าบ่หลงแล้วครับ จุดฟื้นฟูกรมป่าไม้เอียงนี่ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวมาแต่ทางบ้านนี่ พิกัดยอดภูเขาขี่รถไปอีกครับ ผมมีทางไปอีกจน ต้องเอารถมอไซค์มาครับผมรถวิบาก นี่ครับ ทางขึ้น ในการ ถ้าเบิ่งแต่น้ำหน้าแหล้วครับเพิ่นสิได้หลายส่ำใด <laughs> ได้การครับ แต่ซ้ำนี่ขนาดย่างทางบ่สั้นบ่ได้เลยครับเนี่ย มันปวดขาล่ะ50 บาทอย่าไปตีอย่าว่าขายแพงแท้อย่าไปตีครับผมซื้อเอาเลย <laughs> เบิ่งการย่างหาแล้วอยู่กับเซฟเนี่ย ทางบนนี่คือสั้นนะแท้ โอ้จะไปตีเลยครับเด้อแต่อยู่ในเซฟ ถืออยู่หันบ่พอ10 บาทซ้ำมัน <laughs> บ่พอ10 บาทหรอกครับใส่ถืออยู่หัน
มันโดดลงมาย่างเมื่อยแม่น
มีอย่างนี้อยู่ในกระถุงไผ่ น้ำครับผม
โอ้
ดีแดดบ่แดดนะ ดีแล้วค่อยถอดเสียตัวนั้นออก
เมื่อยนี่พักแรกเลยนี่
โอ้ อย่าไปตีเจ้าอีกต่อไปครับผมซื้อรถ
มันอยู่หม้องของย่าง
ย่างซ้ำนี่
ไป
นี่แหละพอ10 บาทอยู่เนาะย่างอยู่ <laughs> โอ้ผมย่างกันอยู่พอ3 โลละ ไอ้เซฟย่างมา เพื่ออะไร <laughs> ลงไปครับเซฟก่อนครับผมแล่นขึ้นบ้าน ตั้งกล้อง เห็นไหน
โอ้เสียดายเมื่อย
อย่าไปตีกับเจ้าครับว่าแพง ซื้อเอารถ รู้จักแล้ว
โอ้
พุ่นครับยอดลำแหลมพุ่นคู่ยอดลำแหลม มันจะเป็นยอดเนินขึ้น โอ้ลม
โอ้จะฮอด
โอ้ย่างมาไก่พอครึ่งกิโลเหรอครับ นี่แหละหอดบอลจุดเป้าหมายของงานเยอะก็ เถียงหลังนี้เคยทุกผมเคยมาเข็ดต่ำแจว ต่ำปนเห็ดไข่อยู่นี่ นะครับคุณฝนตกแห้ง แต่พายเบิ้งหน้าผา วิวสวยๆครับผม ให้มันจะเป็นหน้าผา สุดแล้วโอ้ยังมีคนไปจูดป่าอยู่หั่น นี่เซฟแม่งเขาเอาลงป่าพุ่น พุ่นควนอ้อมๆอยู่พุ่น โอ้ นี่ครับสั้นครับกะดิ <laughs> ถูกไหมเขาจะจุดไฟอยู่กลางป่าเห็นไหมไม่ใช่หลงทางบ่ครับหลงป่าบ่ โอ้ นี่ครับซื้อปลายมีดผม โอ้ รายการนี้ครับเมื่อยอยู่ บรรยากาศดีเด้บนวิวสวยครับบน แต่ผมบ่ได้ลงไปลุบๆพุ่นเด้ พุ่นอันเห็นควันขึ้นอยู่พุ่น โอ้บ่แม่นใกล้ๆเด้อครับเอิ้น ประมาณ2 กิโลพุ่น โอ้อย่าว่าเด้อครับบอนนั่นมันควน เสียสุมไห้อยู่หั่น แม่สุมไห้อยู่ไกลไหมครับ คนไปฮอดพุ่นได้เสยบ่ โอ้แม่นใกล้ๆเด้อครับเอ้ยใกล้ๆเด้อครับ ยังไปยังมาพ้อผลไม้ป่าครับผม ผลไม้ป่า โอ้ พ้อหางมิ่มพร้อมต้นนี่ พ้อหางมิ่มพร้อมครับ หางมิ่มอยู่ต้นมะขาม นี่ไง เห็นบ่ โอ้โทษครับโทษ นี่ครับหางมิ่ม <laughs> กินส้มแก้เมื่อยกันครับ เสพไปทางไหนเนาะ น้ำผึ้งเดือน 5ครับผม ครับวิวสวยๆยอดภูครับ พุ่นทุกผมย่างมาก อันบนมุมน้ำแหลมครับ แต่จุดเริ่มต้นอยู่พูน ก็เดี๋ยวก็ได้เถียง หน้ารายการนะครับอยู่ยอดเขายอดภูผุดผูกอูนอนเล่น รายการครับผม นี่ครับจุดกำเนิดก็เลยจุดการเดินทาง จากบ้านหลังนี้นะครับ จากปลายทางชนโอ้เมียนไกลๆเนาะ บ่ได้เห็นดุนแล้วครับตั๊กแตนปีกแดง บ่มีเด้ออยู่บ้าน กลับเงี้ยวหมดแล้ว ใช่ละ บินลงโอ้ไปซ้ำ โอ้ โอ้ยนอนถ่าเซฟก่อนครับ เป็นละเซฟใส่ผมยางมาก่อนหมู่เด้อ เมื่อยเฮ้ปวดขา ผมเตรียมอูมาพร้อมเด้ นี่แหละครับความสุขแบบบ้านๆเนาะ อยู่น้ำป่าน้ำดงหากินของป่าของอะไรแล้วโอ้ได้การเด้ บรรยากาศดีนะครับมันร่มรื่นเนาะทั้งผู้ เก็บใส่หลงป่าว่อนวะพื้นที่เพิ่นนะครับนั่นมาแท้ ขอหยัดนอน รอถาเพิ่นก่อนครับ นี่เลยครับผลไม้รวมกันเลย รวมแล้วครับผม ดอกกระเจียว ดอกกีไล <laughs> ตั้งว่าอย่าตีครับปะที่นี่ ดอกกระเจียวงามเลยครับ ผักน้ำเนี่ย เดี๋ยวพาสิไปหาเก็บผักน้ำอีกอยู่ครับ พอแรงอยู่ ก่อนที่กลับบ้านแล้วครับ โอ้ ยังไงเซฟ
ไม่ได้มา
ขาปวดขาปวดแข้ง
ได้กินเขาแล้ว
โอ้หิวเข่าเลยบ่ โอ้ จวดแสดงว่าเสียพลังงานเยอะ นี่ครับ
เอาลงไปเอาฝันให้เราที
มาที่
ขึ้นมันเมื่อย
อย่าไปตีกับเจ้าดอกครับมันก็ขายแพงเนี่ยซื้อเอาโลดครับ <laughs> ได้อยู่ดอกอยู่นี่ได้ซื้อดอกครับประมาณสัก20 บาทนี่ละ ที่หามาได้
รถพอเนาะรถ
ยังว่ารถขึ้นหลายก็อยากขึ้นมาหาหลายเลยครับมือนี้ พบพอกันไหมครับ ครับผลงานกันเลยหาอยู่ดอกลายหากินกับป้าหาชมบรรยากาศ น้ำภูเขาแหละครับ เดี๋ยวผมก็นอนพักผ่อน อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ